สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by ครูเอ้ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมจะลุยกับครูเอ้หรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
วันนี้ครูเอ้จะพาเด็กๆไปเจอกับบทใหม่ค่ะ สารละลายในเคมีม.4 เทอม 2 นี่เอง โรงเรียนไหนกำลังเริ่มเรื่องนี้ หรือกำลังเรียนเรื่องนี้ หรือเรียนผ่านไปแล้วขอมือหน่อย ทบทวนทบทวน ดังนั้นในการเรียนเรื่องสารละลายมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะต้องเรียน เรื่องแรกก็คือความเข้มข้นของสารละลาย ดอกจันไว้ 8 ล้านดอกได้ไหมเนี่ย ใช้บ่อยมากใช้เยอะมาก มันจะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อสอบเวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัย ให้เราได้ตีโจทย์ ให้เราได้วิเคราะห์ดังนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญพอสมควรเลย ดังนั้นเด็กๆตั้งใจนะคะ ในภาคคำนวณของเคมีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจหลักเลยแหละต่อไปค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปหาความเข้มข้นของสารละลายได้ เด็กๆต้องรู้จักสารละลายกันก่อนจ้ะ สารละลายคืออะไร สารละลายคือสารเนื้อเดียวนะจ๊ะ ซึ่งมันเกิดจากสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปอะมาประกอบกัน สารตั้งแต่ 2 ชนิดที่ว่านั้น มันจะประกอบไปด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลาย มาละลายกัน แล้วกลายมาเป็นสารละลาย ซึ่งการที่เราจะมองในสารละลายหนึ่งหนึ่งเนี่ย สมมุติมีบีเกอร์หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีสารละลายเป็นของเหลวๆนี่เป็นสารละลายอยู่ตรงเนี้ย เราจะรู้ได้ไงคะว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลายตัวไหนเป็นตัวถูกละลาย รู้ได้จ้ะนี่สารละลายครูเอ้ขอเป็น aqueous นะ รู้ได้จ้ะโดยเวลาเด็กๆดูให้เด็กๆแยกดู 2 แบบนะคะ แบบแรกนี่แบบแรกนะ ให้ดูสถานะค่ะ สถานะของตัวที่เอามาละลายกันค่ะ สถานะเด็กๆก็ดูว่าสถานะเขาเป็นอย่างไรเขาเหมือนหรือเขาต่างกัน อันแรกค่ะ ถ้าเด็กๆดูสถานะเหมือนกันค่ะ ถ้าดูสถานะเหมือนกันนี่ง่ายมากเลย ถ้าสมมุติว่า ให้ดูปริมาณได้เลย ให้ดูปริมาณได้เลย เช่นตอนนี้ครูเอ้มี น้ำค่ะ100 ml ค่ะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ค่ะอยู่ 30 ml ดูปริมาณได้เลยค่ะ ตัวที่มีปริมาณมากกว่า อันนี้คือสถานะเขาเป็นสถานะเดียวกันเนาะ น้ำก็เป็นของเหลว แอลกอฮอล์ก็เป็นของเหลว ดังนั้นเราดูปริมาณได้เลย ตัวที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลายค่ะ ตัวทำละลาย ส่วนตัวที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัวถูกละลาย โอเค ดังนั้นเด็กๆดูให้ออกว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลาย ตัวถูกละลาย ต่อไปค่ะ ถ้าเมื่อไหร่สถานะเขาต่างกันค่ะ เมื่อไหร่สถานะเขาต่างกัน ให้เด็กๆดูที่ตอนมันละลายแล้วอ่ะ คือดูตอนที่กลายเป็นสารละลายแล้วเป็นสารละลายแล้วค่ะ ว่าสารละลายนั้นมีสถานะอะไร โดยสารละลายนั้นจะมีสถานะนี่นะ aqueous หรือสารละลายของเราเนี่ยจะมีสถานะเหมือน ตัว ทำละลายค่ะเหมือนตัวทำละลายเช่นครูเอมีน้ำตาลนี่น้ำตาลเป็นก้อนเป็นก้อนเอาไปละลายค่ะแล้วก็ครูเอมีน้ำค่ะเอาน้ำตาลไปละลายน้ำสุดท้ายได้น้ำอะไรออกมาได้น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมค่ะน้ำตาลของหนูเนี่ยเม็ดน้ำตาลเกล็ดๆเนี่ยเป็นของแข็งเนาะเป็นสถานะ S ค่ะส่วนน้ำตรงนี้เป็นสถานะของเหลวสุดท้ายได้ออกมาเป็น aqueous หรือสารละลายซึ่งสารละลายนี้ก็เป็นของเหลวดังนั้นตัวที่เป็นตัวทำละลายจะมีสถานะเหมือนกับสารละลายเลยดังนั้นน้ำซึ่งอยู่ตรงนี้มันมีสถานะเป็นของเหลวค่ะน้ำเป็นของเหลวน้ำก็เลยเป็นตัวทำละลายนั่นเองโอเคปะดังนั้นเวลาเด็กๆดูค่ะถ้าสถานะเหมือนกันเปรียบเทียบปริมาณได้เลยแต่ถ้าสถานะต่างกันเมื่อไหร่ให้เด็กๆดูว่าตอนที่มันละลายแล้วมันมีสถานะเป็นอย่างไรสถานะที่เป็นตัวละลายแล้วมันจะมีสถานะเหมือนกันกับตัวทำละลายเลยให้นึกถึงการละลายของน้ำตาลในน้ำซึ่งน้ำเป็นตัวทำละลายแล้วก็น้ำตาลทรายของเราเป็นตัวถูกละลายนั่นเอง ต่อเลยค่ะมาต่อที่การหาความเข้มข้นทำไมครูเอถึงต้องเน้นตัวทำละลายตัวถูกละลายให้กับเด็กๆเพราะว่าการหาความเข้มข้นของสารละลายนี้ค่ะเวลาเราหาความเข้มข้นของสารละลายนี้ค่ะเราจะหาจากปริมาณตัวถูกละลายหารด้วยปริมาณของตัวทำละลายหรือปริมาณของสารละลายทั้งหมดอันนี้คือสูตร original เลยที่ใช้ในการคำนวณหาความเข้มข้นแต่ความเข้มข้นมันไม่ได้มีแค่หน่วยเดียวมันมีหลายหน่วยมากวันนี้ครูเอจะพาเด็กๆไปรู้หน่วยของความเข้มข้นและวิธีการหาความเข้มข้นของแต่ละหน่วยเริ่มต้นเลยค่ะเริ่มต้นที่ตัวแรกคือร้อยละร้อยละร้อยละคืออย่างลูกร้อยละคือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คือกี่เปอร์เซ็นต์ 100% อันนี้เด็กๆเป็นความรู้พื้นฐานนะอันแรกค่ะคือร้อยละแล้วก็ส่วนในหรือเราจะเรียกมันว่าส่วนในร้อยส่วนค่ะนั่นหมายถึงว่ามีอยู่ทั้งหมด100ส่วนนี่ถ้าคิด100ส่วนเลยคิด100ส่วนนี่แล้วมันจะมีอยู่กี่ส่วนใน100ส่วนแบบนี้เราจะเรียกมันว่าร้อยละหรือส่วนในร้อยส่วนค่ะเป็นการบอกปริมาณของตัวถูกละลายที่ละลายอยู่ในสารละลายเวลาเราคิดสารละลายนั้นเราจะคิด 100% แล้วเราจะรู้ว่าตัวถูกละลายละลายอยู่เท่าไหร่โดยหน่วยแรกค่ะคือร้อยละโดยมวลครูเอ็นเน้นมวลไว้ให้ร้อยละโดยมวลเราจะใช้สัญลักษณ์คือเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W ร้อยละโดยมวลคืออะไรคือปริมาณของมวลตัวละลายหรือตัวถูกละลายค่ะมวลตัวละลายหรือตัวถูกละลายอันเดียวกันนะลูกนะตัวละลายกับตัวถูกละลายอันเดียวกันอันนี้คือตัวถูกแหละตัวถูกละลายถ้าเด็กๆจำตัวละลายไม่ได้ก็เอาเป็นตัวถูกละลายที่ละลายอยู่ในสารละลาย 100 หน่วยมวลเดียวกัน เช่น ถ้าสมมุติหน่วยของมวลตัวถูกละลายหนูเป็นกรัม ตัวของสารละลายก็ต้องหน่วยเป็นกรัม นั่นคือเป็นมวลเดียวกัน ถ้าเจ้านี่เป็นกิโลกรัม เจ้านี่ก็ต้องเป็นกิโลอะไรคะ กิโลกรัม หน่วยมวลต้องเป็นมวลเดียวกัน ซึ่งหน่วยมวลเราจะใช้หน่วยเป็นกรัมเป็นกิโลกรัม อันนี้คือเรา ใช้หน่วยนี้เป็นฐานอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้ไปดูสูตรในการคำนวณร้อยละโดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W หนูก็เอามวลของตัวถูกละลาย ในหน่วยเป็นกรัมหารด้วยมวลของสารละลายทั้งหมดในหน่วยเป็นกรัม หนูจะเห็นว่ากรัมตัดกรัมคูณด้วยเปอร์เซ็นต์สุดท้าย หนูจะได้หน่วยที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์โดยหน่วยที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์บอกอะไรหนูได้ เช่น ถ้าตอนนี้ครูเอบอกว่ามีอยู่ร้อยละ 9% โดยมวล หรือ 9% W ต่อ W หมายความว่าอะไร หมายถึงว่าหนูไปเอาสารละลายมาค่ะ สารละลาย 100 กรัม เพราะว่าเขาเทียบ100หน่วยใช่ไหมหน่วยร้อยหน่วยหน่วยคือร้อยหน่วยร้อยหน่วยก็คือเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหนูไปเอาสารละลายมา 100 กรัมค่ะ หนูจะมีตัวถูกละลายอยู่ 9 กรัมนั่นเอง นี่เป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ 9 กรัม หนูไปเอามา 100 กรัม มันจะมีสารละลายนี้อยู่ 9 กรัม หรือคิดเป็น 9% นั่นเอง โอเค อันแรกผ่านนะ เปอร์เซ็นต์ W ต่อ W อ่านการคำนวณกันหน่อยค่ะ ตัวอย่างเขาบอกว่าเขามีสารละลายซูโครสค่ะ น้ำตาลซูโครสนะ แล้วน้ำตาลซูโครสนี้มีเท่านี้กรัมเลยค่ะ 100 กรัมค่ะ แล้วสารละลายกลูโคสนั้นอยู่ในน้ำ 200 กรัมค่ะ เขาถามว่าจะมีความเข้มข้นเท่าไหร่โดยหน่วยเป็นร้อยละโดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W นั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขากำลังตามหา เด็กๆก็เอาสูตรมาเลยร้อยละโดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W มีค่าเท่ากับมวลของตัวถูก จากตรงนี้ถ้าเด็กๆเอาน้ำตาลไปละลายในน้ำนักเด็กก็ต้องรู้ว่าเจ้าน้ำตาลทรายของเราหรือซูโครสของเราเนี่ยมันต้องเป็นตัวถูกละลาย แล้วก็น้ำของเรานี่ต้องเป็นตัวทำละลาย ซึ่งเขาบอกว่าแล้วว่าเจ้าน้ำตาลเนี่ยมันละลายอยู่ในน้ำแล้วเรียบร้อย อันนี้แสดงว่าเป็นสารละลายแล้วเรียบร้อยโอเค ดังนั้นมวลตัวถูกก็คือซูโครสค่ะ 100 กรัมนี่เห็นไหม100 กรัมแทนเข้าไปเลย มวลของสารละลายก็คือสารละลายเขาละลายอยู่ในน้ำแล้วเรียบร้อย ดังนั้นก็เป็นหารด้วย 200 กรัมเลย คูณด้วย 100 เพื่อเราจะคิดเปอร์เซ็นต์อย่าลืมคูณ 100 ดังนั้นค่ะ หน่วยกรัมตัดกรัมเห็นไหมหนูจะได้ร้อยละความเข้มข้นของน้ำตาลทรายที่ละลายอยู่ในน้ำนั้นมีร้อยละเท่ากับ 50% โดยมวล นั่นหมายถึงว่าถ้าครูเอไปเอา น้ำตาลทรายมาหรือเอาสารละลายมา 100 ค่ะครูเอจะพบว่ามีซูโครสค่ะซูโครสหรือน้ำตาลทรายเท่าไหร่นะจ๊ะ50 กรัมนั่นเอง เห็นไหมถ้า 200 เราจะพบเขาอยู่ 100 แต่ถ้าเราเอามาแค่ 100 เราจะพบเขาอยู่ 50 มันจะลดลงครึ่งหนึ่งอันนี้คือการคิดเปอร์เซ็นต์คือหรือ 100% นั่นเองค่ะต่อไปค่ะความเข้มข้นในหน่วยต่อไปเริ่มกันเลยค่ะร้อยละโดยปริมาตรทีนี้เน้นคำว่าปริมาตรปริมาตรเน้นคำว่าปริมาตรให้ค่ะใช้อักษรย่อเป็นเปอร์เซ็นต์ V ต่อ V V volume volume นั่นแหละนะนั่นคือปริมาตรของสารละลายที่ละลายใน100หน่วยปริมาตรเดียวกันนั่นหมายถึงว่าปริมาตรของตัวละลายก็คือตัวถูกละลายเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าตัวถูกละลายหนูใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเวลาเราคิดเราก็จะคิดใน100ของหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรถ้าเป็นหน่วยลิตรตรงนี้ก็ต้องเป็นหน่วยลิตรเช่นเดียวกันดังนั้นเวลาเด็กๆหาร้อยละโดยปริมาตรเปอร์เซ็นต์ V ต่อ V เด็กๆก็จะหาจากปริมาตรของตัวถูกละลายตอนนี้ครูเอยกตัวอย่างเป็นลูกบาศก์เซนให้หารด้วยปริมาตรของสารละลายในหน่วยเดียวกันสารละลายก็คือสารละลายทั้งหมดเลยในหน่วยลูกบาศก์เซนเหมือนกันเพราะว่าหน่วยข้างบนกับหน่วยข้างล่างเราจะตัดกันสุดท้ายคูณด้วย100ค่ะเพื่อที่เราจะหาออกมาในหน่วยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าหาออกมาแล้วมันมีค่าเท่ากับ 9% เลข 9 เหมือนเดิม V ต่อ V หรือ 9% โดยปริมาตรหมายความว่าถ้าครูเอไปเอาสารละลายมา100 ml หรือ 100 มิลลิลิตรค่ะพบว่ามีตัวถูกละลายตัวถูกละลายอยู่ทั้งหมด9 ml นั่นเองนี่คือความหมายเด็กๆต้องตีโจทย์ตีความหมายให้ได้ไปดูตัวอย่างการคำนวณกันหน่อยค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่ามีอากาศนะอากาศนี่อากาศเยอะๆเลยแล้วอากาศนั้นมีแก๊สไนโตรเจนมีแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์อยู่มีแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์มีเท่านี้คือ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ค่ะลูกบาศก์เซนติเมตรนี่นะแล้วก็ถามว่าความเข้มข้นเป็นร้อยละของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ในอากาศมีเท่าไหร่ตอนนี้เขาไม่ได้ถามว่าเป็นร้อยละอะไรเด็กๆต้องรู้โดยอัตโนมัติเพราะว่าตรงนี้เป็นลูกบาศก์เซนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซนมันคือหน่วยของปริมาตรหน่วยของปริมาตรดังนั้นมันก็คือเปอร์เซ็นต์ V ต่อ V หรือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนั่นเองเด็กๆก็ไปเอาสูตรมาเลยมันก็คือปริมาตรของตัวถูกละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายข้อนี้เด็กๆต้องตีโจทย์ว่าตัวไหนมันจะเป็นตัวถูกละลายตัวไหนมันจะเป็นสารละลายตัวที่มีเยอะๆอยู่ข้างในมันก็ต้องเป็นตัวที่เป็นสารละลายนั่นคืออากาศค่ะอากาศเป็นสารละลายในอากาศมีตัวนี้อยู่แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวถูกละลายมีปริมาณที่น้อยกว่าเห็นไหมอากาศกับแก๊สไนโตรเจนเขามีสถานะเดียวกันตัวไหนที่มีค่ามากกว่าค่ะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวทำละลายหรือเป็นสารละลาย ตัวไหนที่มีค่าน้อยกว่าตัวนั้นก็ต้องเป็นตัวถูกละลาย ดังนั้นตอนนี้ไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นตัวถูกค่ะหารด้วยสารละลาย หนูก็เอาค่าไนโตรเจนมาแทนค่าได้เลย แล้วก็เอาค่าปริมาณของอากาศมาแทนค่าได้เลย ลูกบาศก์เซนตัดลูกบาศก์เซนสุดท้ายหนูจะได้ร้อยละของไนโตรเจนไดออกไซด์ในอากาศเท่ากับ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 8 โดยปริมาตรนี่คือเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าถ้าหนูไปเอา อากาศค่ะมา 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรไม่ได้เอามา 1,000 เอามา 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะมันจะมี ไนโตรเจนไดออกไซด์อยู่ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นคือความหมายของเขาโอเคที่อีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยของร้อยละโดยมวลต่อใครต่อปริมาตรมีมวลค่ะมวลหน่วยเป็นกรัมละเนาะธรรมดาแล้วปริมาตรก็หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนนะเนาะธรรมดาหรือว่าจะใช้เป็นหน่วยอะไรก็ได้นะตามหน่วยที่เราเรียนมานั่นแหละอ่ะต่อไปเป็นมวลแล้วก็ปริมาตรหมายถึงว่ามันเป็นมวลของตัวละลายหรือตัวถูกละลายนะคะมวลของตัวถูกละลายในสารละลาย100หน่วยปริมาตรนั่นเวลาเด็กๆหาเด็กๆก็ต้องเอาร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหรือเปอร์เซ็นต์ W ต่อ V หาได้จากมวลของตัวถูกละลายเอาตัวถูกนะหารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100ดังนั้นหน่วยหนูจะออกมาเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซน กรัมต่อลูกบาศก์เซนแต่คิดเป็นร้อยละเช่นเดียวกันแต่เป็นร้อยละโดยมวลส่วนปริมาตรสมมุติคิดออกมาแล้วเขามีค่าเท่ากับ 9% W ต่อ V แสดงว่าในสารละลายค่ะ100สมมุติเป็น cm กำลัง3เนาะ100 cm กำลัง3หรือลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นมีตัวถูกละลายค่ะอยู่ทั้งหมด9 กรัมนั่นเองเห็นไหม9 กรัมเพราะว่ามวลมีหน่วยเป็นกรัมส่วนปริมาตรเราเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือเราเอาเทียบกันโอเคตัวอย่างกันหน่อยค่ะตัวอย่างเขาบอกว่ามีกรดไฮโดรคลอริกเท่านี้กรัมค่ะ เอามาละลายในน้ำค่ะแล้วปรับปริมาตรให้ได้เท่านี้ค่ะอันนี้คือกรัมเนาะแสดงว่ากรดไฮโดรคลอริกต้องไปละลายอยู่ในน้ำกรดไฮโดรคลอริกต้องเป็นตัวถูกแล้วก็น้ำหรือว่าตัวนี้ต้องเป็นสารละลายสลลค่ะเขาให้หาความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์ W ต่อ V หรือเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรหนูก็เอามวลของตัวถูกละลายมาหารด้วยปริมาตรของสารละลายมวลตัวถูกละลายก็คือมวลของกรดไฮโดรคลอริกค่ะคือ 3.65 หารด้วยปริมาตรของสารละลายเขาบอกว่าปรับปริมาตรให้ได้200ลูกบาศก์เซนก็เป็น250ลูกบาศก์เซนคูณด้วย100ก็จะได้ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหมายถึงว่าถ้าหนูเอาสารละลายนี้มา 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จะพบว่ามีกรดไฮโดรคลอริกหรือ HCl อยู่ 1.46 กรัมนั่นเองโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือความเข้มข้นในหน่วยร้อยละนะ สรุปอีกรอบหนึ่งร้อยละมี3ร้อยละค่ะ ร้อยละคือร้อยละโดยมวลร้อยละโดยปริมาตรและร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เด็กๆจำการตีความหมายของเขาให้ดีๆ มันจะเอาไปเชื่อมโยงในบทต่อไปต่อไปเรื่อยๆ จนจบม.6 เลยอ่ะต่อไปค่ะ ไปดูที่แบบฝึกหัดกัน ตอนนี้เขาให้คำนวณความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลของสารละลายโซเดียมข้อ 1.1 เนาะสารละลายโซเดียมคลอไรด์เนี้ยเอาไปละลายในน้ำเขาไม่ได้บอกว่าว่ามันอยู่ในน้ำแล้ว แต่เขาบอกว่าเอาไปละลายในน้ำ200 กรัมค่ะ แสดงว่าถ้าหนูจะหาเปอร์เซ็นต์โดยมวลหนูก็เป็นเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W มีค่าเท่ากับมวลตัว ถูกละลาย หารด้วยมวลโดยมวลก็ต้องเป็นมวลค่ะ มวลสารละลายในหน่วยเป็นกรัมเนาะเพราะว่าตอนนี้โจทย์ของเราเป็นกรัม คูณด้วย 100 ค่ะ ดังนั้นมวลตัวถูกของหนูตัวถูกก็ต้องเป็นเกลือเกลือเราไปละลายน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำเกลือ ดังนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายอ่ะต่อไปค่ะ ตัวถูกละลายก็ต้องเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์ของเราคือ 50 กรัมค่ะ หารด้วยสารละลาย เจ้าสารละลายนี้แหละเด็กๆขาเด็กๆต้องมาคิดหน่อยนิดนึงว่าเขาเอาเกลือนี่มีเกลือแล้วก็มีน้ำค่ะ เอาเกลือไปหย่อนลงในน้ำอันนี้กรัมค่ะ อันนี้ก็เป็นกรัม อันนี้กี่กรัมนะ 50 กรัม น้ำในนี้เท่าไหร่คะ 200 กรัม ถ้าเขาเอามาหย่อนลงในนี้แสดงว่าปริมาตรของสารละลายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นจาก 200 ก็ต้องบวกอีก 50 กลายเป็น 250 ดังนั้นสารละลายหนูจะเป็น 50 บวกกับ 200 กรัมค่ะ นี่ คูณด้วย 100 ค่ะ แล้วก็จะได้ออกมาเท่ากับ 20% โดยมวล20% โดยมวลคือ W ต่อ W นั่นเอง นั่นหมายถึงว่าตรงนี้ค่ะ ถ้าเราตีความค่ะ นั่นคือหนูเอาสารละลายมา 100 กรัมค่ะ มันจะมีโซเดียมคลอไรด์หรือเกลืออยู่ทั้งหมด 20 กรัมนั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือการตีความหมาย เวลาเด็กๆตอบเด็กๆก็ตอบเลยว่า สารละลายโซเดียมคลอไรด์นั้นมีความเข้มข้นร้อยละ 20 โดยมวลเดี๋ยวตรงนี้ขอวงเล็บไว้ให้หน่อยว่าเป็นโดยมวลค่ะต่อไป 1.2 ค่ะ 1.2 ก็คล้ายๆกันแหละเนาะแต่ว่า 1.2 เขาให้มาเป็นโมลค่ะ หนูก็ต้องทำโมลให้มันออกมาให้เป็นหน่วยกรัม เพราะว่าตอนนี้เขากำลังหาปริมาณเขากำลังหาร้อยละโดยมวล มวลก็คือหน่วยต้องเป็นกรัมอ่ะดังนั้นเราต้องเปลี่ยนโมลนี้ให้ออกมาเป็นอะไรก่อนคะ เป็นกรัมก่อนเพื่อที่เราจะมาเข้าสูตรนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ W ต่อ W มีค่าเท่ากับมวลตัวถูกค่ะ หารด้วยมวลสารละลายค่ะ คูณด้วยเท่าไหร่นะจ๊ะ 100 ค่ะ นี่หนูต้องเอามาเข้าสูตรนี้ตอนสุดท้าย ดังนั้นค่ะ เราจะมาหามวลของแต่ละตัวก่อน ตัวแรกเราจะหามวลของแอซิติก แอซิติกคือ CH3COOH ค่ะ มีค่าเท่ากับโจทย์ให้อะไรหนูมา โจทย์ให้มา 0.5 โมลค่ะ เป็น 0.5 โมลของแอซิติกค่ะ CH3COOH ค่ะ ทีนี้หนูอยากได้มวล มวลต้องมีหน่วยเป็นอะไรนะจ๊ะ มวลต้องมีหน่วยเป็นกรัมค่ะ ถ้ากรัมหนูต้องนึกถึงใคร MW molecular weight ค่ะ มวลโมเลกุลของแอซิติกมีค่าเท่ากับ 60.06 กรัมต่อโมล ดังนั้นมันเป็นกรัมต่อโมล เราต้องการหน่วยกรัม เราก็คูณเลย ดังนั้นอันนี้ใช้วิธีการทาง factor เนาะ ดังนั้นคูณด้วย 60.06 ค่ะ กรัมของใคร กรัมของแอซิติกค่ะ CH3COOH ค่ะ หารด้วยกี่โมล หาร เพราะว่าเขาเป็นกรัมต่อโมล แสดงว่าหารด้วย 1 โมลค่ะ 1 โมลค่ะ ซึ่งเป็น 1 โมลของแอซิติกด้วย CH3COOH ค่ะ ดังนั้นเห็นไหมโมลตัดโมลเห็นไหมหนูจะได้แค่หน่วยที่หนูต้องการแล้วคือหน่วยกรัมของแอซิติกนี่ได้เรียบร้อยค่ะ หน่วยกรัมของแอซิติกหนูจะได้เท่ากับ 30 กรัมได้ 30 กรัมแอซิติกนี่คือตัวอะไรนะจ๊ะ ตัวถูกเนาะได้แล้วมวลตัวถูกนะคะ มวลตัวถูกได้แล้ว ต่อไปหามวลของน้ำออกมาก่อนค่ะ หามวลของน้ำ มวลของน้ำก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำเขาให้มาเท่าไหร่คะ 3 โมลค่ะ 3 โมลของ H2O MW ของน้ำเหมือนเดิมค่ะ MW ของน้ำมีค่าเท่ากับ 18.02 กรัมต่อโมล18.02 กรัมต่อโมล ดังนั้นก็คูณเลยเพราะว่าเราต้องการหน่วยกรัม กรัมของน้ำเนาะ ดังนั้นก็เป็น 18.02 กรัมค่ะ กรัมของ H2O ค่ะ หารด้วยโมล หารด้วย 1 โมลค่ะ ซึ่งเป็น 1 โมลของ H2O ด้วย ดังนั้นตัดหน่วยเลย โมลตัดโมล เหลือแค่หน่วยกรัมที่หนูต้องการคือกรัมของ H2O ค่ะ จะได้เท่ากับ 54 กรัมของ H2O ทีนี้เด็กๆก็เอามาแทนค่าได้แล้วค่ะ มวลของตัวถูกละลายของเราคือแอซิติกเนาะ แอซิติกของเราเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ 30 จ้า หารด้วยสารละลาย สารละลายหนูต้องเอาแอซิติกมารวมกันกับน้ำด้วย เพราะว่าเขาใส่แอซิติกลงไปในน้ำเนาะ ดังนั้นสารละลายหนูก็ต้องเป็น 30 บวกกับเท่าไหร่นะจ๊ะ บวกกับ 54 ค่ะ จากนั้นคูณด้วย 100 ค่ะ เรียบร้อยเนาะ แล้วหนูก็จะได้เท่ากับ 36% โดยมวล W ต่อ W เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ว่ากรดแอซิติกของเรานั้นอยู่ในน้ำมีความเข้มข้นเป็นร้อยละ 36 โดยมวล โดยมวลเรียบร้อยแล้วจ้าโอเคเด็กๆคะถ้าเขาให้เป็นกรัมมาเด็กๆเอาไปแทนค่าได้เลยเนาะแต่ถ้าเขาให้เป็นโมลมาเด็กๆก็ต้องเอาไปอะไรก่อนเอาไปหาให้เป็นจำนวนกรัมออกมาก่อนใช้วิธีทาง factor ที่เราเรียนมาเลยนะ ข้อที่2เขาบอกว่าตอนนี้เขามีน้ำตาลทรายค่ะมีความเข้มข้นร้อยละเท่านี้โดยมวลอ้าวโดยมวลค่ะโดยมวลคือ 22 ค่ะ.0 W ต่อเปอร์เซ็นต์เนาะเปอร์เซ็นต์ W ต่อ W ค่ะแล้วความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้แล้วสารละลายนี้10 ลิตรมีน้ำตาลทรายละลายอยู่กี่กรัมอุ้ยทำยังไงดีเขาตามหาอะไรจ้าเด็กๆจ้าคิดถึง factor เข้าไว้เขาตามหาสิ่งที่เขาตามหาคือกรัมคือมวลค่ะมวลของใครมวลของน้ำตาลทรายมวลน้ำตาลทรายอย่างโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างอันดับแรกโจทย์ให้ น้ำตาลทรายเนี้ยมีสารละลายน้ำตาลทรายเนี้ยมีความเข้มข้น 22 โดยมวลหมายถึงว่าอันนี้เราต้องตีความหมายหมายถึงว่าสารละลายนะคะสารละลาย100 กรัมค่ะมีน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายอยู่ทั้งหมด 22 กรัมดังนั้นหนูก็รู้แล้วว่าเจ้าน้ำตาลทรายมีอยู่ 22 กรัมของน้ำตาลทรายค่ะนตส <laughs> น้ำตาลเนาะน้ำตาลค่ะหารด้วยมันอยู่ในสารละลายเท่าไหร่นะคะ100 กรัมของสารละลายนี่สลลจากนั้นคูณด้วยสิ่งที่เรากำลังตามหาเอ๊ะเด็กๆจ๋าหนูได้มวลอันนี้หรือยังเนี่ยหนูได้หน่วยที่หนูต้องการแล้วหรือยังได้แล้วค่ะดังนั้นหนูต้องมาตัดหน่วยนี้หน่วยนี้คือกรัมของสารละลายกรัมของสารละลายทำยังไงเนี่ยนี่ไงสารละลายนี้มีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้กรัมดังนั้นคูณเลยค่ะคูณด้วยเท่าไหร่นะ 1.09 กรัมค่ะกรัมอันนี้คือกรัมของสารละลายนะคะเพราะเป็นความเข้มข้นเพราะเป็นความหนาแน่นของสารละลายหารด้วย1มิลลิลิตรอ่ะ1มิลลิลิตร1 ml ค่ะแล้วเขาก็ยังบอกต่อไปอีกว่าสารละลายนี้เขาให้มา1 ml ดังนั้นเป็น1 ml เด็กๆดูการตัดหน่วยของครูเอ ml ตัด ml กรัมสารละลายตัดกรัมสารละลายเด็กๆจัดการตัวเลขเลยจับ22คูณกับ 1.09 หารด้วย100หนูจะได้เท่ากับ 0.24 กรัมของน้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้คำตอบแล้ววิธีการทาง factor หนูไม่ต้องจำสูตรใดๆเลยหนูเอามาใช้โดยการเทียบ factor ตัดหน่วยจนเหลือแค่หน่วยที่เราต้องการจากโจทย์ให้มานี่แหละเราตีความหมายได้เลยโอเคป่ะต่อไปข้อที่3ค่ะสารละลายกรดซัลฟิวริกซัลฟิวริกคือ S2SO4 ใช่ไหมจ๊ะ มีความเข้มข้นเท่านี้โดยมวลอีกแล้ว โดยมวลหมายถึงว่ามีสารละลายเนาะ สารละลายสลลค่ะ 100 กรัมค่ะ มีซัลฟิวริกค่ะ H2SO4 อยู่ทั้งหมด 35 กรัม อันนี้คือความหมายของเขา ความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้กรัมต่อมิลลิลิตรอีกแล้ว ที่ 20 องศาเซลเซียส 3.1 ถามว่าสารละลายนี้ 100 ลิตร จะมีซัลฟิวริกอยู่กี่กรัม เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมเลย ซัลฟิวริกค่ะ เขาถามหาเป็นกรัมเนาะ คือมวลนั่นแหละ คือมวล มีค่าเท่ากับโจทย์ให้อาหยางโจทย์ให้อันนี้มาไง อันนี้คือ 35 กรัมของซัลฟิวริกค่ะ 35 กรัมของซัลฟิวริก H2SO4 ค่ะ ในสารละลาย 100 กรัมค่ะ อันนี้คือซลลค่ะ หนูได้หน่วยละ คือหน่วยกรัมของซัลฟิวริกละ หนูก็หาตัวมาตัดเลยค่ะ ตรงนี้คือกรัมของสารละลาย กรัมของสารละลายเราก็ไปดูที่ความหนาแน่น ความหนาแน่นเขาให้มาเท่าไหร่จ๊ะ 1.26 กรัมของสารละลายค่ะ หารด้วยต่ออะไรล่ะ ต่อมิลลิลิตร แสดงว่าต่อ 1 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นค่ะ คูณด้วยปริมาตรที่เขาให้มา เขาตามหาว่าเจ้าเนี่ยมันมีเท่ากับ 100 ลิตร โอ้เยอะมาก มีเท่ากับ 100 ลิตรค่ะ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คูณด้วย 100 เท่าไหร่นะคะ 100 ลิตรเลย ครูเอขอเปลี่ยนตรงนี้ได้ป้าเด็กๆ ขอเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายมาเป็นตรงนี้นะ ขอทดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจาก 1 มิลลิลิตรเนี่ยให้กลายมาเป็นลิตรได้ไหมคะ ได้ค่ะ หนูเอา 1 หารด้วย 1,000 เลยค่ะ หนูจะได้เท่ากับ 0.001 ลิตร ดังนั้นครูเอขอเปลี่ยนตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะให้หน่วยมันตัดกันได้เลย ตรงนี้จะเป็น 0.001 ลิตร ดังนั้นลิตรตัดลิตรเด้อ ดังนั้นความกรัมของสารละลายตัดกรัมของสารละลาย สุดท้ายก็จะเหลือแค่หน่วยที่เราต้องการละคือหน่วยกรัมของใครนะคะ กรัมของซัลฟิวริกค่ะ SO4 ดังนั้นจัดการตัวเลขเลย เอา 35 คูณกับ 1.26 คูณกับ100 100 ตัด 100 ได้เลยเนาะ ตรงนี้ 100 ตัด 100 ได้เลย แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่นะ 0.01 หนูจะได้เท่ากับ 40,000 นี่เลย 44,100 กรัมค่ะ นี่คือมวลของกรดซัลฟิวริกในสารละลาย 100 ลิตรนั่นเอง คือเอามาเยอะไง มันก็เลยเจอเยอะ โอเคปะ
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนอยากได้เรื่องอะไรสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวครูเอพยายามทำให้อย่างเร็วที่สุดนะคะสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ